สิว่าอนุบาลขี้กระโปงกับอะไรพี่น้อง
เพิ่งปี7 8
เออปี7 เดือน แต่มันขายาวยาวเดี๋ยวนี้มันบ่เตี้ยดอกนี่ขายาว
ไอห้องเต้
ลูกผู้ใดล่ะถ่ายคลิปนำมังเว้นนั่นตัวตาช่างเถอะ โอ้
เออน่ารัก
น่ารัก สวัสดีค่ะพบกับช่องแคทมี่ channel นะคะ กะ เมื่อนี้สิเข้าบ้านพักนะคะ วันที่3มิถุนายนนะคะแคทมี่จะเข้าไปซ้อมนะคะเมื่อวานไม่ได้เข้าไปนะเพราะว่าเป็นวันที่2นะคะหมู่อยู่หันกับซ้อมก่อนนะคะแคทมี่เข้าไปวันที่3เข้าไปบ้านพักวันที่3เมื่อนี้ซ้อมแล้วเสร็จประมาณเดึกๆกับตีรถกลับมานอนบ้านค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีการทำการแสดงที่อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมันอยู่เลาะๆบ้านข่อยนะข่อยก็สิกลับมานอนเฮือนเนาะแต่ว่าก็เข้ามาซ้อมนะคะเมื่อวานบ่ได้ไป ก็เมื่อวานเนี่ยเกิดประเด็นดราม่านิดหน่อยนะคะ เป็น อย่างไรเรื่องเซอร์ไพรส์แบบตกใจแล้วก็ที่เห็นอยู่หน้าเฟซนะพี่น้องเนาะก็ต้อง มันประมาณว่าเพิ่น <laughs> มีคนคนหนึ่งนะคะเพิ่นก็ฮักแกนหนูนี่ล่ะแล้วมันเพิ่นก็ซื้อสิ่งซื้อของมาให้เพิ่นก็นำสิ่งนำของมาให้ด้วยความฮักแกนเท่านั้นล่ะแต่ว่าบังเอิญของหมู่นั้นมันบ่แม่นได้มาโดยแบบว่าถูกต้องนะคะ มันเป็นของของคนอื่นที่เอามาให้หนู ก็เลยเกิดการ แจ้งความอหย่างพัวพันกันขึ้นมานะ แต่หนูก็ทำการแก้ปัญหาแล้วนะคะ โดยการส่งของ ที่เพิ่นให้มาน่ะส่งคืนเจ้าของที่แท้จริงส่งคืนบริษัทเพิ่นแล้วนะคะ เพราะว่าของที่คนที่เพิ่นเอ็นดูหนูมานั่นเพิ่นได้มาแบบบ่ถูกต้องนะคะ ก็ได้รับการทวงมาแจ้งมานะคะแคทมี่ก็เลยแก้ปัญหาไปโดยการส่งของใส่ของสอยของหยังที่มัน ที่เพิ่นให้มานั่นล่ะมันก็ค่อนข้างมีราคานะคะ 4-5 หมื่นเด้ ก็ได้ส่งคืนเพิ่นนะคะ <laughs> เพื่อเฮาก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวสิถูกข้อหานั่นข้อหานี้รับของผู้นั้นผู้นี้อีกก็สิยากนะคะ ก็เซลนิดหน่อยพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะก็ย้อน บางเทื่อก็เพิ่นก็ย้อนฮักย้อนแก่นเฮาล่ะเพิ่นจั่งให้มาแต่ว่าผิดแค่ว่าเพิ่นให้สิ่งของเฮามาโดยที่บ่ถูกต้องโดยที่ไป เอาของคนอื่นมาให้อีกเทื่อนึงอะนะคะก็แบบนี้ก็มันก็บ่ถูกต้องเนาะนะคะก็เฮ็ดให้มันถูกต้องล่ะพี่น้องคะก็ คนฮักดีกว่าคนซังเนาะนะคะก็บ่เป็นหยังก็ ให้อภัยกันค่ะ คนเฮามีผิดมีพลาดได้ กะ เสียสิ่งนิดหน่อยเมื่อวานนี้นะคะกะนั่งสมาธิก็นั่งทางจิต ทำความสงบจิตสงบใจเจ้าของในหลายๆเรื่องเพราะว่าถืกตั๋วหลาย นะคะเมื่อวานนี้เนาะนะคะ ฝากบอกพี่ๆแฟนคลับทุกท่านนะคะสำหรับทุกคนที่เป็นห่วงนะคะแคทมี่ไม่เป็นไรแล้วเด้อ นะคะธรรมะจัดสรรพี่น้องนะคะ คนจริงใจคนอันนี้กับคนที่ศีลเสมอเฮาคนสิให้อยู่นำเฮาแต่กันคนศีลที่บ่เสมอกันไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ได้คบกับเราจะไม่ดีนะพี่น้องแต่หมายถึงว่าคนศีลที่บ่เสมอกันที่คุยกันบ่รู้เรื่องเพิ่นก็สิบ่ให้คุยนำกันนั่นแหละ นะคะ ก็นี่ก็กำลังเดินทางไปบ้านพักนะคะ บ้านแม่แพรว100 กิโลโดยประมาณนะคะ ตอนนี้ก็สิฮอดยโสธรแล้วพี่น้องค่ะ เจอกันกับพวกเรานาริตะไลฟ์รอบที่ 52 วันที่ 5 มิถุนายนนี้นะคะ รับเชิญพิเศษศิลปินสาวสวยจากของ ผลงานเพลงใจเธอแลกเบอร์โทรนะคะหมอลำสิงสาวพี่หญิงลีศรีชุมพลนะคะ แล้วก็ มื้ออื่นนี่อยู่บ้านสาวเหตำบลสาวเหอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อยู่ห่างบ้านแค่นี้ประมาณ14 โล 15 โล นะคะ กะซ้อมแล้วก็สิกลับมานอนบ้านพี่น้อง เพราะว่ามันหมองเห็นหมองเล่นมันอยู่แถวบ้านข่อย นะคะก็วันนี้ก็มาซ้อมกับเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราแสงทองฟินแลนด์นะคะ โดยบอดมีบอดแพ้วนะคะ ก็เป็นหัวเรือใหญ่ กับสาวลุยกับกำลังซ้อมเบิ่มๆอยู่ตอนนี้นะคะแดนเซอร์นักดนตรีนักร้องทำงานนักกันเบิดทุกคนนะคะ อยากให้ผลงานออกมาดีก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับนาริตะไลฟ์ทุกๆ รอบ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเพราะว่าสิ่งงานนอกงานในงานในบ้านงานนอกบ้านกันแล้วแต่นะคะฝากติดตามพวกเรานำด้วยพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางนะคะฝนกำลังตกรินๆจ้าไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ฝนตกเขาก็เลี้ยวบาย ฝนตกเขาก็เลี้ยวเรียกฟ้าฝนกำลังสิตกบุนี่บ่รู้นะคะ จืนไปเบิดนะคะ กำแพงเมืองจีน โอ้คนตาไปคืองอนแท้
ขนตาจริงนะจ้า
คนตาจริงนะคะ นี่ลุยนอนอยู่นะคะมึงบ่เอาบ่หอนบ่นี่เนาะ
ไฟดับบ้างกัน
เอาเขาคือดับดูแล้วนกท่านรถใหม่สุ่งบักไงหนึ่ง
อยู่ใส่
อันลมทับเสาไฟฟ้า เขาด่าละอย่างกูแล้วเขาไปเบิ่งอันศูนย์กู้ภัยพิบัติเขาอันทำงานอันตากฝนตากหยังเลียไม้ออกจากกกอัน เสาไฟฟ้าแม่หนู
อืม
พายุมันมาอยู่ในเรื่อง อยู่ในค่ะ ทำอะไรไม่ได้ไฟดับ บรรยากาศนะคะ ไฟดับก็นอนเอกเลกอากลากอยู่อย่างนี้แหละพี่น้องค่ะ คุณนะ ผู้ใดนอนเบอร์12นะอีวินบ่ชู นอนอืดอยู่อย่างนี้นะคะ ไฟดับเป็นหยังบ่ได้จ้ะ เต้ยเต้ยดูหัวนมหน่อยสิ มึงหันหน้ามาสิ
ได้เอาได้หนิไหมเฮ็ดยังไงนี่
เต้ยมึงหันหน้าหัวนมมึงมาสิ
หลีกเลี่ยงเนี่ยนี่แม่ขยะนี่ไหม
อีเขาจะบ่ทำลายช่องฉันติว่าอนาจาร มันบ่เห็นปานนันดอก
เรื่องอะไรยังไงเจ้า
เฮ้ย แกเสียเลยติดเหลืองเลย
เอามันติดดี
จะว่ากะโดน
ไหนมาดูหัวนมหน่อยสิ
เดี๋ยวเราไปแจ้งมาอีดอก
แต่งของเราลงเลย
อันนี้อะไรนี่
ตั้ม
ไอ้โจกบอกสวัสดีจ้าไอ้โจก สวัสดีค่ะ ผู้ใดสนใจว่าผมน้องนุ่มว่าผมน้องนุ่มนะคะ
เก็บมาเรื่องแอฟริกาครับ
ผมน้องนุ่มแล้วก็เป็น signature ของน้องนะคะ
เจ้าไปเฮ็ดไปเฮ็ดเจ้าไปเฮ็ดที่ไหน
อู้สูผมนุ่มเลยพี่น้องสูแต่ว่าขันเฮาเข้าไปนี่มันหาทางออกเลยบ่สู
มันหาทางเข้าไปมันได้ก่อนแน่
เอิร์ดบาร์เบอร์ไหม
บรรยากาศก็เราพร้อมที่จะซ้อมเลยแต่มันซ้อมไม่ได้นะคะ เพราะว่าไฟดับ
ได้อยู่ทางออกอยู่
ไปเลย
โอ้ยยังเหลือ
มึงรายงานตัวสิ
มันติดเหลือ
พี่น้องคะเฮาก็เลยมานั่งเล่นก็ได้หน่อยแบบว่าเป็นจริงเป็นจังแล้วก็ซองเห็นกระเป๋าเขานี่นั่งเล่นอยู่เนี่ยเพราะว่าอันอากาศมันร้อน ทางนอกมันบ่มีลมมันบ่มีพัดลมมันนะก็เลยนั่งเล่นถ่าซ้อมเพราะว่าไฟมันดับ ก็เลยมาเห็นกระเป๋าเขา กระเป๋าผู้ใดสูมันคืออัน มีอันนี้ซั่นดิอยู่ในขวดจังซี่มันพกมาหยังข่อยว่ามันอัน นึกว่าเป็นของมงคลหรือว่านั่งเลี้ยงอีหยังตัวอีหยังแบบว่าตัวกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเนาะหรือเรียกว่าเลี้ยงมอดนะเรียกว่าแบบว่าเอาไว้ถ้าโยนใส่ผีเนี่ยมัน ห้วยน้ำทางเพราะว่าแถวนี้ปอบหลายนะพี่น้อง ก็เรียกว่านั่งป้องกันผีนะคะ แต่ว่าพ่อแม่นมันเอามากินเหรียญถามมันว่ามันเอามากินเหรียญกินเหรียญนี่กินยังไงผู้ใดเคยกินข้าวสารเหรียญอมเหรียญอยู่ติเอาไว้ทางยามเหรียญเป็นจริงเป็นอย่างนี้พี่น้องคือพกใส่กระเป๋าเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าพี่ตีกินนะคะคือแบบว่ามันกินมาโดนแล้วแหละได้ยินข่าวแต่ว่าเห็นบ่ฮู้ว่าจะกินแบบนี้จริง ๆ จังๆนะคะเอาข้าวสารมาทำอะไรเอามากินเล่น นะคะ ต้องสอบถามน้องเพรรี่ถึงเหตุผลนี้นะคะ ตลกสาวดาวยั่วของเรากินข้าวสารดิบเล่นพี่น้องคะ แพรรี่ มาสัมภาษณ์กันสิคะน้องแพรรี่
อะไรคะแม่
นี่คืออีหยัง
ข้าวสารแม่
มึงเอามาหยัง
เอามาหย่ำเล่น
ว่ากินให้เบิ่งแน่ อุ้ยแพรรี่มันมีอยู่ติแพรรี่คนกินข้าวสารเล่น เวลากินเล่นแล้วเอาแบบว่ากินปกติแล้วเวลาที่หนูกินเล่น <laughs> ยำกบกบคุณ เอามันแซ่บติ
แต่ไม่ เป็นรสชาติมันๆเนี่ย
เอามึงคือบ่ยำในบักอันในบักขามกล้วยยังเป็นจังซั่น
ยายมันมีทุกอย่างที่บอกว่าเอาขาม
เอา
บ่แม่นแต่ไหนมาแบบว่าคือว่าเป็นเกี่ยวขอยบ่ แล้วไปเด็ดมาจิ้มมันกับรู้สึกมันๆน่ะนะ
เออ แล้วก็ไม่ตรวจไม่ท้องอืดเหรอ
มันก็อืดอยู่ท้องมันก็ฟดบกๆอยู่แต่บอกให้ตดเด้
แต่ว่ามึงเป็นอย่างเป็นจริงเป็นจังแบบเป็นจริงเป็นจังแบบโพกกันนะเออ
บ่ตดได้ย่ายอีหลี
โอ้ย่ำนางรถย่ำนางกับเกยำบ่
แล้วแต่อารมณ์
โอ้คุณนาย
นั่งเล่นโทรศัพท์สินอนเล่นโทรศัพท์มันขึ้น
กระยำ
เออนอนยำ
มันบอก
กินขนมเหล่นกันนะ
แต่มันก็เคยอมมันโดนจะมันละลายบ่
ก็ว่ามันอันผู้ในก็นอนกันยำ
ก็คืน แล้วอันนี้อันขวดตั้งสิกินโดนปะไหน
มือนึง
โอ้ยอีแพรรี่มึงกินหลายปะนี่ติ
โลนึงนะบ่ ได้3-4 มื้อนี่แหละ
โอ้ยอย่าว่าเถอะกลัวมันกินอาทิตย์หนึ่งผลยำเรียนแบบว่าย่ำบางค่อยยำมั้งสินะว่ามันกินจังซั่น
มันจะมีถุงน้อยๆถุงละ200 กรัม กินมื้อหนึ่ง
โอ้ยอย่างดอกแพรรี่สู มันกินเมื่อนึงไงพี่น้องก็ว่ามันบ่หน่อยได้นี่นะ
หาสัมผัสให้ไปเดินไปงานเพิ่นสิซื้อมาฝากไปเด้
เออ ข้าวสารนะคะเอาโอเคอันเอียงแปลกๆกว่าโลกใบนี้เนาะว่องนี่บ่มีหยังบ่แปลกเนาะ
แบบมันต้องเฮ็ดแบบแนวที่โลกบ่เคยเฮ็ด
เออน่าเห็นโลกบ่เคยเห็นเนาะเออขอบคุณน้องแพรรี่นะคะสิ่งแปลกใหม่พี่น้องไผเห็นมันก็ซื้อข้าวสารมาฝากมันเด้อบัดนี้มันบ่เอาเงินมาได้ดอกมันเอาข้าวสาร น่าจะเป็นคลองถมนะคะอยู่ไทยเจริญนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่แหละครับรถไม่เขาก็ขับรถบ่เป็น ยืมรถอาจารย์เอิร์ธมานะคะ เดินอยู่นะคะมาซื้อแนวกินนะคะ
เอ้ยคิดว่าเขา กลับไปหนีไฟกับท่านมาเลย
ผู้ใดคิดฮอดบ้านในบรรยากาศตลาดบ้านนอกข้าวพี่น้องค่ะ ใกล้บ้าน ตลาดบ้านๆนะคะ มาลูก มากกี้ได้อะไร น้องฮิโนกินะคะ หอยมาจากญี่ปุ่นอีกแล้วอีหนึ่งก็กินซูชิอีหนึ่งก็กินทาโกยากิ แซลมอน ชีสทูน่า มัน มาจากญี่ปุ่นนะคะกินหอดบ้านเนาะการทำนะคะข้าวเห็ดก็สินแผ่นหนาเออเตอเนาะบิวตี้ มันก็คือเห็ดง่ายแต่ชู <laughs> อ่ะเปะลงมานี่เปะลงเบาๆ เปะมานี่โอ้ ปลาหมึกนะคะมีหลายราคาตัวใหญ่ก็35นะคะนี่ปากมันเนาะ ไม่ละ5 บาทซื้อง่ายขายคล่องนะคะ หิวปะนันติลูก น้องหิว ลูกก็หิวพี่น้อง ถ้าผู้เฒ่าซื้อของหลายๆมันหิว ก็นั่งกินรถวันนี้ไหมโอ้ย คอยว่ามันผู้ใดมานั่งกินอยู่นี่งวกว่าเราเป็นน้องมาก <laughs> พี่น้อง
งานรับใส่พระองค์
เขาก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะเหลือองค์ใดองค์น้อย เหลืออีกองค์หนึ่งค่ะองค์การบ้านในมานะคะ
องค์การหาซื้อเสือช้อปปิ้งแบบชอบใจ
องค์การหาเพื่อ นะคะปานเงินเงินกูออกหลายนะคะ ซื้อรถทัวร์มีภาระอย่างดอกชัว มีค่าหวดรถค่าบ้านดอก
หมาแม่กันแล้วมีงวดเด้งวดจะทำนม
บ่ ความใฝ่ฝันของกระเทยคือการทำนมและทำหีนะคะ ความฝันนั้นสูงสุดของกระเทยแล้วก็การมีผัว กระเทยมีผัวแปลว่ากระเทยสวยนะคะกูจะบอกเลย
ตอนนี้พี่เราเอ้ยเรามีผัวแล้วกับผัวเก็บเงินให้ทำนมนะคะ
เออเลิศนะคะ
เริ่มจะใกล้ฟังฟันแล้วอีกบ่กี่บาท
ก็อีกว่ากี่บาทแล้วติ มันจะเฮ็ดเท่าไหร่40,000บ่
30,000 40,000นี่แหละทำ
39,000ตีไป45,000โลดเพราะว่าหนึ่งตีไป50,000โลดตรงเพื่อไว้เพราะว่าหนึ่งค่าท่าพักฟื้นค่าของเดินทางแล้วก็ค่าเสือใน ตีไป50,000เลยนะจ๊ะ
บ่แม่นเบิดน้อยๆเด้ เดมาพอดี
นะคะเบาพื้นอายแล้วเราก็มาพอดีนะคะ ยืมรถอาจารย์เอิญมาพี่น้องเพราะว่ารถข่อยบ่อยู่ นะคะเขามีความแบบกระเทยหน่อยชะนี่หน่อยมีความแบบว่าอยากมากแล้วก็หายืมรถเข้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศการซ้อมของแดนเซอร์นะคะ ภายในอาคารภายในออฟฟิศนะคะ ก็จะมาซ้อมท่ากันก่อนค่อยรวมวงจริง ก็จะประมาณนี้นะคะ จับปูใส่กระดงพี่น้องค่ะตีขาตีหน้าตีหลังนะคะ และนี่ก็เป็นการซ้อมของน้องนาริตะกับคุณแม่นะคะแพรวพราวซ้อมเพลงหมอลำโจรนะคะ อาจจะติดลิขสิทธิ์นะคะ เรา ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ให้ฟังเสียงจริงนะคะ รอฟังพรุ่งนี้นะคะ หมอลำโจรพี่น้องอยู่เทิงเวที นะคะ น้องนาริตะงานแรกซ้อมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะพรุ่งนี้เจอกันที่ ตำบลสาวแหอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บุญบ้องไฟนะคะ